มาที่จับแล้วจับโฟกัสไม่ได้เลย
ว่าพรุ่งนี้ต้องเอารถมาจอดตรงหน้าร้านนี่แหละเจตรงเนี้ย สองคันอย่างเงี้ยแล้วถ่ายจากตรงนู้นมาเลย ขาตั้งกล้องมาด้วยนะเราจะได้ ถ่ายรูปคู่กับมรดกโลก เพิ่งมากันแล้วมั้งนายพวกนั้นคงเป็นพวกมาเลเหมือนกันแหละ